สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะและพี่ๆนะคะ ทุกท่าน เจอกันอีกแล้วนะคะ บ่ายๆนะคะ น้ำมีมีดหลวงพ่อรุ่งนะคะ ยุคต้นๆนะคะ มาให้ทุกท่านได้รับชมนะคะนี่ค่ะเป็นมีดเก่ามีดแก่เนาะนะคะ เป็นมีดเก่ามีดแก่แล้วก็เป็นมีดเจ้าของเดียวที่น้ำบูชามานะคะ เพราะว่า ตอนนี้คุณตาท่านอายุ80กว่าแล้วนะคะ คุณยายก็เลย เอามา ให้น้ำบูชาต่อนะคะเป็นมีดคู่ตัวที่คุณตาท่านใช้มาตลอดนะคะทุกท่านเนี่ยค่ะ เป็นสมัยเก่าเนาะแต่ เขาจะใช้ เชือกไนล่อนเนี่ยค่ะรัดนะคะ คุณตาท่านจะพกตลอดเลยนะคะเนี่ยค่ะ มีความสวยงามนะคะทุกท่านเนี่ยค่ะ นี่ค่ะเป็นมีดหลวงพ่อรุ่งนะคะทุกท่านเนี่ยค่ะไม้แห้งแกร่งเลยนะคะนี่ค่ะ ตรงกันนี้ก็จะเป็นทองเหลืองนะคะทุกท่านนี่ค่ะ นะคะ สี่เล่มนี้ได้มาจาก คุณยายนะคะคุณตาท่านอายุแก่มากแล้วนะคะ ปกติท่านเป็นหนุ่มๆท่านก็จะใช้ตลอดนะคะพกพาตลอดใส่กระเป๋านะคะทุกท่านนะคะ เวลาท่านเดินไป ไล่ไปนาไปป่าไปเขาท่านจะพกของท่านตลอดเลยนะคะ นี่ค่ะไม้ก็จะเป็นไม้เก่าไม้แก่ไม้มงคลเนาะไม้ สมัยก่อนก็จะเป็น ไม้ ชิงชันหรือว่าจะเป็นไม้พยุงนะคะทุกท่านนี่ค่ะ เป็นไม้มงคลอันนี้เป็นกริดนะคะทุกท่านนี่ค่ะเป็นกริดนะคะ กริดหลวงพ่อรุ่งนะคะทุกท่านนี่ค่ะเล็กๆนี่ค่ะ นี่ค่ะสำหรับพกพาเลยนะคะทุกท่านเนี่ยน้ำลืมให้วัดให้ดูนะคะว่ากี่นิ้วนะคะทุกท่านเนี่ยค่ะ สำหรับพกพาเลยนะคะนะ7 นิ้วนะคะเฉพาะใบก็ 4 นิ้วนะคะทุกท่านเนี่ยค่ะ4 นิ้วเนาะเนี่ยค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะรอย นะคะ เก่ามากๆเลยนะคะทุกท่านเนี่ยค่ะมีความเก่าความแก่เนาะเห็นแต่ว่า ไม้นะคะเหี่ยวย่นนะคะรอยแตกรอยร้าวนะคะทุกท่านเนี่ยค่ะ เป็นกริดหลวงพ่อรุ่งนะคะทุกท่านเนี่ยค่ะ คุณตาท่านอายุมากแล้วนะคะทุกท่าน แล้วก็รายได้ก็ไม่ค่อยมีแล้วก็น้ำก็จะได้มาจากคุณยายนะคะ คุณยายท่านอายุ60กว่านะคะทุกท่านท่านก็ เอามาให้น้ำบูชาต่อนะคะ ทุกท่านนี่ค่ะ ข้างก็ไม่สั่นไม่คลอนนะคะ แน่นเปรี้ยเลยนะคะ ทุกท่านนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะนี่ค่ะ ท่านใดสนใจทักทายมานะคะเนี่ยค่ะ มีดหลวงพ่อรุ่งนะคะ ครูบาอาจารย์เดียวกับหลวงพ่อเดิมนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ เป็นศิษย์พี่ศิษย์น้องเนาะนะคะ เป็นแบบว่า มีดหลวงพ่อรุ่งดั้งเดิมนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ เดิมๆเลยนะคะ ไม่ได้ รอยรัดรอยไม้ก็เหมือนเดิมทุกอย่างเลยนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ เดิมๆเป็นของคุณตาเนาะนะคะ เทียนค่ะ มีเล่มที่สองนะคะ ด้ามรวมฝัก10 นิ้วนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ เฉพาะใบก็6 นิ้วกว่าๆนิดนึงนะคะ เป็นไม้มงคลนะคะ สมัยก่อนก็จะทำง่ายๆเลยค่ะ ช่างก็ช่างบ้านๆนะคะ ทุกท่านนะคะ ให้หลวงพ่อนะคะ ท่านปลุกเสกนะคะ อธิษฐานจิตปลุกเสกนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ จะหาดูได้ยากนะคะ คือช่างบ้านๆนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ สมัยก่อนนะคะ ปู่ย่าตายายบรรพบุรุษของเราเนาะก็สมัยก่อนหลวงพ่อท่านดังนะคะ แต่ก็ จะมีคนแบบว่าชาวไร่ชาวนานะคะ นี่ค่ะชาวไร่ชาวนาก็อยากได้ไปบูชานะคะ ทุกท่านแต่ว่า อาจจะทำแล้วก็มาให้หลวงพ่อท่านอธิษฐานจิตปลุกเสกนะคะ ทุกท่านนี่ค่ะ นี่ค่ะนะรัดด้วย เหล็กขาวนะคะ เหล็กสแตนเลสหรือเปล่านะคะนะคะ นี่ค่ะข้างก็ไม่สั่นไม่คลอนแน่นหนาค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะรอยฝังตะกรุดนะคะ รอยจานนะคะ สันมีดหนามากๆเลย เป็นทรงอาจจะเป็นทรงประหลดนะคะ ลายเปลวเพลิงนะคะ ทุกท่านนี่ค่ะ นี่ค่ะ ลายเปลวเพลิง ใบมีดก็จะหนานะคะ สันมีดหนามากๆเลยนะคะนะคะ ข้างไม่สั่นไม่คลอนนะคะ แน่นเปรี้ยเลยนะคะ เดิมๆทุกอย่างเลยนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ สวยงามมากๆนะคะนี่ อันนี้คือมีดยุบต้นๆนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ คุณตาท่านจะพกตลอดนะคะ คุณตาท่านจะพกพาตลอดเวลาเดินทาง หรือว่าไปไร่ไปนาไปป่า นะคะ ทุกท่าน ท่านจะเดินป่านะคะ สมัยก่อนเนาะจะ ถือมีด หรือว่ามีขวานนะคะ ทุกท่านแล้วก็มี ของศักดิ์สิทธิ์ใส่กระเป๋าไปด้วยนะคะ ส่วนมากก็จะ เป็นมีดหลวงพ่อเดิม หลวงพ่อรุ่งนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ แถวบริเวณนครสวรรค์นะคะ หลวงพ่อรุ่งหลวงพ่อเดิมนี่ท่านดังมากๆเลยสมัยก่อนนะคะนี่ค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะ ด้ามรวมฝัก นี่ค่ะ10 นิ้วเนาะ10 นิ้วกว่าๆนิดนึงเฉพาะใบก็7 นิ้วนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ ก็จะเก่าๆเดิมๆเลยนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ เป็นมีดยุคต้นๆนะคะ นี่ค่ะ เป็นมีดหลวง พ่อลุ่งนะคะ มีดพ่อลุ่งหลวงพ่อลุ่งนะคะ นะคะ คุณตาท่านจะสั่งทำนะคะ สั่งช่างชาวบ้านนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ เป็นช่างชาวบ้านเนาะสมัยก่อนนะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้ก็จะรัดด้วย เหล็กสแตนเลสนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ สวยงามมากๆนะคะนะคะ แห้งแกร่งมากๆเลยนะคะ ไม้ก็เป็นไม้มงคลเนาะ นะคะ ลายสีมาเปลวเพลิงนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ ใบมีดก็อาจจะคล้ายๆทรงปลดนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ นี่ค่ะ รอยฝัง ตะกรุดนี้นะคะเนี่ยค่ะ สันมีดก็จะหนานะคะ เป็นมีดเลดขาวนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ ข้างก็ไม่สั่นไม่คลอนค่ะ แน่นหนาเลยนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ ป่าพวกผีปีศาจลมพัดลมเพคุณไสยนะคะนี่ค่ะ ป่าพวกวิญญาณสิ่งที่ ไม่ดีนะคะ ปัดเป่านะคะ นี่ค่ะภัยร้ายต่างๆนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ หลวงพ่อลุ่งท่านศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังมากๆนะคะ พุทธคุณสูงส่งมากๆเลยนะคะ นะคะ สวยงามมากๆนะคะ เป็นมีดทรงปลดนะคะ ทุกท่าน อาจจะเป็นทรงปลดเนาะสองเล่มนี้นะคะ นะคะ สวยงามมากๆเลย เรามารับชมเล่มที่4นะคะนะคะด้ามรวมฝัก10 นิ้ว กว่านะคะ นะคะ เป็นมีดของคุณตานะคะ ทุกท่านเลยค่ะ เป็นเชือกไนล่อนนะคะ ทุกท่าน เชือกไนล่อนนี้แบบสมัยก่อนนี้ทนทานมากๆนะคะเนี่ยค่ะ รัดนะคะทำด้วยฝีมือช่างสมัยก่อนนะคะนะคะ ตรงนี้ก็จะฝัง เขา ไม่รู้อะไรนะคะ ตรงนี้คล้ายๆแบบท่านฝังอะไรไม่รู้ค่ะเนี่ยค่ะ สวยงามมากๆนะคะ อาจจะแปลกๆหน่อยนะคะ นะคะ แต่น้ำจะให้ดูข้างในนะคะ เป็นกริดนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ เป็นกริดนะคะ นี่ค่ะข้างไม่สั่นไม่คลอนนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะ ลายก็เป็นลายโบราณนะคะ ทุกท่านนี่ค่ะ นี่ค่ะรอยลงพระคาถาอาคมนะคะ นี่ค่ะ เป็นลายโบราณนะคะ กริด คุณตาท่านจะพกนะคะ จะเปลี่ยนเล่มกันพกเวลาท่านเดินป่าเดินเขานะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ ท่านจะมีถุงย่ามแล้วก็จะเดินป่าเดินเขาไปไร่ไปนา นะคะ สมัยก่อนก็จะเป็นป่าดงดิบนะคะ ทุกท่านนะคะ ไม่ว่าจะไปหาผักหาปูหาปลาหรือล่าสัตว์นะคะ สมัยก่อน เขานิยมล่าสัตว์กันบนเขานะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ คุณตาท่านก็จะพกของท่านตลอดนะคะ นี่ค่ะ สวยงามมากๆเลยสำหรับพกพานะคะ ไม่ได้ใหญ่เกินไปนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ ไม่ได้ใหญ่เกินไปสำหรับพกพาใส่กระเป๋าเนาะแล้วเราเอาบูชาไปเอาไปติดร้านนะคะ ไปไว้ที่ร้านร้านค้าร้านขายหรือว่าบูชาเอาไปไว้ที่บ้านก็ได้ค่ะปราบพวกผีปีศาจลมพัดลมเพ คนโดนของคนโดนคุณไสยนะคะ ทุกท่านปราบภัยร้ายต่างๆนะคะ ครอบคลุมได้ทุกอย่างเลยนะคะ ปกปักรักษานะคะ ภัยร้ายต่างๆ ที่จะเข้ามาหาพวกเราหาครอบครัวเรานะคะ ทุกท่านเลยค่ะ นะคะ สนใจทักทายน้ำมานะคะเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันเลยนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันเลยนะคะ ทักทายมานะคะ สุดท้ายนี้น้ำก็ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ สวัสดีกันทุกท่านค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ